ทอยลูกเต๋าเลย
วันนี้แข่งขำๆกันระหว่างในทีม APC เดี่ยว สาม ครับ
ตาฉันแล้ว Double แปด สิบเอ็ด Double หก Double สิบสอง เก้า ตาฉันแล้ว เก้า Double หก
โอ้โห
เย้
เนี่ย
เมืองถูกยึดไปแล้ว Double สอง ห้า เจ็ด แพ้แล้ว
ตาฉันแล้ว
Double แปด ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว เก้า Double สิบ เสี่ยงดวง ห้า อย่าเอาเมืองฉันไป ตาฉันแล้ว แปด เก้า ห้า เจ๋งอ่ะ
ราชกุมารี
เออเมืองถูกยึดไปแล้ว
ตาฉันแล้ว
สี่
จังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ พี จี
ห้า
พระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช
Double สี่
ฝ่ายต่างๆทั้ง
เจ๋งอ่ะ เออเมืองถูกยึดไปแล้ว
แม่บ้านตำรวจ
เฮ้ยจะไม่ให้เกิดเลยเหรอ
ผู้แทนสภากาชาดไทย
สิบเอ็ด
ลูกเสือชาวบ้านเข้าสู่
เจ๋งอ่ะ
เสด็จพระราชดำเนินสาธารณรัฐ
เออเมืองถูกยึดไปแล้ว
ตาฉันแล้ว
จุฬาสยามบรมราชกุมารี
สาม
สุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก สองพันสิบหก ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
เจ็ด
อันหนึ่งจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลีเซียนลุง
อย่าเอาเมืองฉันไป
สาธารณรัฐสิงคโปร์และภริยา
เจ็ด
และถวายพระกยาหารกลางวัน
เสี่ยงดวง
จะทรงเยี่ยมชมและทอดพระ
เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
ตาฉันแล้ว
ณ พิพิธภัณฑ์ศิลปวิทยาศาสตร์และจะเสด็จพระราชดำเนิน
ห้า
ที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบ
ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว
ยอด
Double สิบสอง ว้าวชนะแล้ว
ก้าวหน้าของโรงเรียนประถมศึกษาในโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศไทย
Double สิบ
และเยาวชนตาม
เสี่ยงดวง
ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นอกจากนี้จะทรงเยี่ยมชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และศาสนารวมทั้งพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายมาริโอเอเดลวิกิโตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการศึกษาสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
ขอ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  เชอะ รวมหัวกันนี่หว่า
สมเด็จพระเทพรัตน
เก้า
จะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ พี จี หกสองศูนย์เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ
เจ็ด
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ของบริษัทการบินไทย
อย่าเอาเมืองฉันไป
เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ
ตาฉันแล้ว
ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเก้า
Double สิบสอง
ทราบโดยทั่วไปสำนักพระราชวัง
ตาฉันแล้ว
มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เก้า
พานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักก ระพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
สี่
หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
เย้
วิทยานนท์องคมนตรี
Double สิบสอง
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถถวายราชสักการะ
หก
ณพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช
ตาฉันแล้ว
ประวัติศาสตร์สุโขทัยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
Double แปด
รามคำแหงมหาราชซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
ใช้การป้องกันไหม
ทรงพบหลักศิลาจารึก
ไม่นะ
รามคำแหงมหาราช
ยึดเมืองได้แล้วตาฉันแล้ว
ชาวคณะรัฐมนตรี
สี่
มกราคมของทุกปี ขุนรามคำแหงมหาราชตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา
Double สี่
เป็นวันหยุดราชการสำหรับจังหวัดสุโขทัย
เย้
งานวันพ่อ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพร้อมทั้งจัด
Double หก เจ๋งอ่ะ เมืองถูกยึดไปแล้ว
พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์อักษร
สาม
เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ทรงให้ประเทศไทยเป็นชนชาติ
อย่าเอาเมืองฉันไป
ภาษาเขียนและพยัญชนะของตนเองมากราบจน
หก
มูลนิธิพระราชทานอนุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบ
อย่าเอาเมืองฉันไป
ราษฎรในพื้นที่อำเภออุ้มผางและอำเภอสอง
ตาฉันแล้ว Double สิบสอง
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิพระราชทานอนุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ
ทานสงเคราะห์ให้
ยึดเมืองได้แล้ว
ชม การฝ่ายประชา
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
และกรรมการมูลนิธิ ลมหนาวพระราชทานไปให้แก่ราษฎรในพื้นที่
ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ
และครอบครัวและเดินทางมา
ยึดเมืองได้แล้ว
พร้อมกันนี้ได้เดินทางไปยังเทศบาลตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยาง
ห้า
ให้กับราษฎรในพื้นที่อีกประมาณห้าร้อยครอบครัวเพื่อส่งขวัญและกำลังใจแก่ราษฎรที่กำลังประสบความเดือดร้อนอยู่ในขณะ
อย่าเอาเมืองฉันไป
ปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อย่าเอา
ความห่วงใยต่อประชาช
ตาฉันแล้ว
นมาโดยตลอด
เก้า
แล้วนะครับค่ำนี้คุณธนสรอมาตย
เสี่ยงดวง
เที่ยงคืนสวัสดี
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย ใช้การป้องกันไหมใช้การไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว Double สิบสอง เย้ เมืองถูกยึดไปแล้ว หก แปด ตาฉันแล้ว แปด ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว Double สอง เย้ Double สิบสอง สล็อต คนตกโดน Double สิบสอง อย่าเอาเมืองฉันไป ห้า เย้ ตาฉันแล้วเมืองถูกยึดไปแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้วตาฉันแล้ว เจ็ด ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว ยอด อย่าเอาเมืองฉันไป Double สอง อย่าเอาเมืองฉันไป สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว ห้า
ปฏิเสธคำถามฉันได้แน่ หน้าตัวน้อย
ดอกไม้หอมจากแนวพะเนินที่บ้านฟรีนเองค่ะ
Double สิบสองอย่าเอาเมืองฉันไป เจ็ด อย่าเอาเมืองฉัน โหยเกือบชนะแล้วเชียว